สรรหาไม่ดู nai phon สวัสดีครับ พบกับสรรหาไม่ดู nai phon อีกหนึ่งคลิป คลิปสามีของฉันถูกเกณฑ์ทหาร และตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้ว เสียงจากแม่ม่ายเมียนมานะครับ หลังจากที่ประชาชนอย่างน้อยนะครับ 50,000 คน เสียชีวิตนับจากมินอองไลน์รัฐบาลทหารรัฐประหารเมื่อปี 2021 นะครับ คลิปนี้ nai phon ก็จะมาพูดถึงแง่มุมอีกด้านหนึ่งของเมียนมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สรรหาไม่ดู nai phon ด้วยนะครับ สามีของฉันถูกเกณฑ์ทหาร และตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้ว เสียงจากแม่ม่ายชาวเมียนมานะครับผม ซอชู ไม่เคยจินตนาการว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือน หญิงวัย 25 ปีกลายเป็นแม่ม่ายลูกสาม หลังจากสามีเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว ถูกเรียกตัวไปเกณฑ์ทหาร และถูกส่งไปแนวหน้าในสมรภูมิสู้รบ ครอบครัวเรายากจนและต้องดิ้นรนอย่างหนัก แต่ชีวิตก็พออยู่ได้ เมื่อมีเขาอยู่ เธอกล่าว ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เผด็จการทหารที่เข้ายึดอำนาจการปกครองมาตั้งแต่ปี 2021 ได้ประกาศเกณฑ์ทหารบังคับ ชายที่มีอายุ 18 ถึง 35 ปี เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางเมียนมาเขาประกาศและบังคับ ให้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 35 ปีเลยนะครับ ต้องไปเกณฑ์ทหาร ไม่เพียงเท่านั้นนะ ผู้หญิงด้วยนะครับ และหญิงอายุ 18 ปีถึง 27 ปี ต้องเข้ารับใช้ชาติเป็นเวลา 2 ปีนะ ผู้หญิงนะครับ แม้ว่าการต่อต้านอย่างหนักและมีคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญว่าการเกณฑ์ทหารอาจทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศรุนแรงขึ้น แต่เผด็จการทหารยังคงเดินหน้าต่อไป และการฝึกทหารครั้งแรกเริ่มขึ้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ในเดือนมีนาคม สามีของชอซูเป็นหนึ่งในสองคนในหมู่บ้านที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการทหารเกณฑ์ระลอกแรก ในขณะที่ผู้ชายบางคนหลบหนี สามีของเธอถูกส่งไปฝึก นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบเขา นับจากรัฐประหารปี 2021 ซึ่งโค่นล้มอำนาจของรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ภายใต้การนำขององซานซูจี คณะรัฐประหารต้องเผชิญกับการลุกฮือจากผู้คนหลากหลายกลุ่ม ที่ยกระดับเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ ปีที่แล้วถือเป็นจุดเปลี่ยนเมื่อกองทัพเผชิญกับภาวะท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ต่อระบบทหาร ส่งผลให้ประชากร2 ใน 3ของประเทศตกอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายต่อต้าน ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ อยู่ภายใต้การปกครองของทหารและการปราบปรามมานานหลายทศวรรษ โดยกลุ่มชาติพันธุ์และผู้ก่อความไม่สงบระลอกใหม่ เข้าถือครองดินแดนผลักดันให้กองทัพเดินไปถึงจุดแตกหัก ข้อมูลของสหประชาชาติระบุว่า นับตั้งแต่รัฐประหารมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 50,000 ราย และมีผู้พลัดถิ่นมากกว่า 3 ล้านคน ฉันเสียสติไปเลย ในเดือนกรกฎาคม ชอซูได้รับโทรศัพท์จากสามี เขาบอกเธอว่าจะถูกส่งไปที่รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่สู้รบที่เข้มข้นที่สุด ระหว่างกองทัพกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ เขาบอกเธอว่าเขาจะถูกส่งไปในแนวหน้าเป็นเวลา2 สัปดาห์ และจะโทรศัพท์หาฉันเมื่อเขากลับถึงฐานทัพ นั่นเป็นข้อความแรกของข้อความสุดท้ายที่ฉันได้รับจากเขา ซอชูกล่าวกับ BBC ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเจ้าหน้าที่ทหารโทรมาแจ้งว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว ฉันเสียสติไปเลย เจ้าหน้าที่พยายามปลอบใจฉัน ด้วยคำพูดต่างๆนานา แต่ฉันตระหนัก ในทันทีว่า ชีวิตของฉันจบสิ้นแล้ว เช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกหลายคน ซอชูได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะได้รับเงินเดือนทหารเกณฑ์ของสามี แต่เธออ้างว่าได้รับเงินเพียง 70,000 จัต ประมาณ 1,125 บาท จากเจ้าหน้าที่หมู่บ้านตอนสามีถูกเรียกเกณฑ์ทหารครั้งแรก หลังจากการจ่ายเงินครั้งนั้นก็ไม่มีการสนับสนุนทางการเงินใดๆอีกเลย ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา กองทัพกล่าวว่าทหารเกณฑ์มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนและเงินชดเชยเมื่อเสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ เช่นเดียวกับทหารอาชีพที่อยู่ในกองทัพ แต่ความล่าช้าอาจเกิดขึ้นได้ถ้าเอกสารที่จำเป็นไม่ครบถ้วน พลตรีชอมินตุนโฆษกกองทัพเมียนมากล่าวกับ BBC ในเมียนมาทหารเกณฑ์ที่มักไม่ได้รับการฝึกและไม่มีการเตรียมตัว มักถูกส่งไปยังพื้นที่ขัดแย้ง โดยได้รับการสนับสนุนเพียงเล็กน้อย ครอบครัวของพวกเขามักไม่ได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่อยู่ของพวกเขา โซโซเอ หญิงม่ายวัย 60 ปีกว่า ไม่ได้รับข่าวคราวจากลูกชายเลย หลังเขาถูกเกณฑ์ทหาร เมื่อ 6 เดือนก่อน เธอกล่าวว่า ลูกชายของเธอไม่เคยปรารถนาที่จะเข้ารับราชการทหาร แต่ต้องการหาเงินมาดูแลครอบครัว ตอนนี้เธอต้องดิ้นรนกับสุขภาพที่ย่ำแย่ และพึ่งพาลูกสาวคนเล็ก ที่ต้องมาหาเลี้ยงครอบครัว ฉันแค่อยากเห็นลูกชาย ฉันไม่มีแรงใจที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ เธอกล่าว คนรุ่นใหม่ชาวเมียนมาจำนวนมากใช้มาตรการรุนแรงเพื่อต่อต้านคำสั่งเกณฑ์ทหาร กันตูวินวัย 20 ปีผู้มาจากศูนย์กลาง อย่างกรุงย่างกุ้ง ถูกเกณฑ์ทหารและเข้ารับฝึกเป็นเวลา 3 เดือน พร้อมกับคนอื่นๆอีก 30 คน เขาบอกว่าการฝึกนั้นทรหดมาก และพวกเขาถูกขู่ว่าถ้าใครพยายามหลบหนีจะถูกเผาบ้าน หลังการฝึกผมเกลียดกองทัพยิ่งกว่าเดิม เขากล่าว ในระหว่างการเดินทางไปยังแนวหน้า ทางภาคตะวันออกของประเทศ เขาเห็นโอกาสในการหลบหนีพร้อมกับเพื่อนทหารเกณฑ์อีก2 คน เมื่อขบวนรถของพวกเขาหยุดลงกลางทาง เราวิ่งออกไปท่ามกลางความมืด ขณะที่พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการตรวจสอบความปลอดภัย เราวิ่งไม่หยุด จนกระทั่งพลบค่ำกันตูวินกล่าว บางจุดเราหมดแรงและหยุดพัก เราผลัดกันนอนและเฝ้ายาม เมื่อรุ่งสางชายหนุ่มทั้งสามก็โบกรถบรรทุกและเดินทางไปยังเมืองอองบัน ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในรัฐทางตอนใต้ โดยกันตูวินเข้าร่วมกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชน หรือ PDF ซึ่งเป็นขบวนการต่อต้านรัฐที่มีโครงสร้างหลวมๆส่วนคนอื่นๆที่หนีมาพร้อมกัน ก็ไปตามเส้นทางของตัวเอง ขณะนี้พวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่กันตูวินบอกว่า ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเขาไม่ต้องการเปิดเผยว่าอยู่ที่ไหน หรือทำอะไรอยู่ในขณะนี้ กลุ่ม PDF และกลุ่มต่อต้านอื่นๆมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากคนหนุ่มสาวจำนวนมาก ที่ผิดหวังกับรัฐบาลทหาร เริ่มหันไปจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้ เยาวชนหลบหนีเข้าประเทศไทย ถึงแม้ว่าผู้ชายจะเป็นเป้าหมายหลักของการเกณฑ์ทหาร แต่ผู้หญิงก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ซูซูวัย 20 ปีจากกรุงย่างกุ้ง ละทิ้งความฝันที่จะเป็นล่ามภาษาจีน เพื่อเข้าร่วมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ SOF ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งในกองกำลัง PDF ตอนนี้เป้าหมายของฉันก็คือหยุดเผด็จการทหาร และสร้างสันติภาพให้กับคนรุ่นของเรา เธอบอกกับ BBC แม้นซูซูเลือกอยู่ในดินแดนบ้านเกิดต่อไป ทว่าอีกหลายคนหลบหนีออกจากประเทศไปแล้ว มินมินซึ่งเป็นวิศวกร เดินทางถึงประเทศไทยเมื่อการเกณฑ์ทหารเริ่มขึ้น เขาอยู่ที่ไทยโดยใช้วิชาการศึกษา และอ้างว่าเป็นเรื่องยากที่จะหางานถูกกฎหมายที่เหมาะกับคุณวุฒิของเขาทำในกรุงเทพ หลายคนที่หลบหนีสงครามเข้ามาในไทย อย่างมินมิน ลงเอยด้วยการเป็นแรงงานค่าจ้างต่ำ เจ้าหน้าที่ของทางการไทย เข้มงวดมากขึ้นในการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมาย และตอนนี้หลายคนต้องเผชิญกับการเนรเทศ หากถูกจับได้ มินมินกังวลว่า เมื่อวีซ่าของเขาหมดอายุลง เขาจะต้องอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย ผมเป็นห่วงเรื่องค่าครองชีพ ผมไม่มีทางเลือกอื่นใช้แรงงานทำ ชายวัย 28 ปีกล่าว แต่เขาบอกว่า คนไทยมีสิทธิ์ก่อน และสิทธิของพวกเขาได้รับการคุ้มครอง ในขณะที่เจ้าของธุรกิจชาวไทยมักเอาเปรียบแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมาย ผมยังเห็นวิศวกรชาวเมียนมาทำงานผิดกฎหมาย และได้รับเงินเดือนเพียงประมาณ 12,000 บาท ซึ่งใกล้เคียงกับเงินเดือนของแรงงานข้ามชาติ เขากล่าว เมื่อกลับมาที่เมียนมาตอนนี้ซอซูทำงานจิปาถะในหมู่บ้าน และมีรายได้เพียงเล็กน้อยพอเลี้ยงลูกๆได้เท่านั้น เป็นเรื่องยากที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจถึงความยากลำบากที่ฉันต้องเผชิญ เธอกล่าว ขณะเดียวกันโซโซเอ ยังไม่หมดหวังว่าจะได้กลับมาอยู่กับลูกชายของเธอในเร็ววัน ลูกชายของฉันเข้าร่วมกองทัพเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูแม่ ฉันเสียใจที่ปล่อยเขาไป เธอกล่าวพร้อมน้ำตาคลอเบ้า ก็เป็นคลิปวิดีโอนี้ฟังแล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ไม่แปลกเลยที่เขาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือไม่วีซ่าขาดก็ไม่อยากกลับไปที่ประเทศ เพราะว่าไปก็ต้องโดนเกณฑ์ทหารนะครับ อีกอย่างหนึ่งทำงานได้เงินที่ประเทศไทยนะครับ รัฐบาลเมียนมา ก็บังคับให้โอนเงินไปบ้านเนี่ยไปเมียนมา แล้วก็จ่ายภาษี 25% นะครับ และก็มีอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเมียนมาและชาวเมียนมาที่ทะลักหลั่งไหลเข้ามา ทั้งมาถูกต้องตามกฎหมาย และมาผิดกฎหมาย ทะลักเข้ามามากมาย แล้วก็เป็นปัญหาให้กับรัฐบาลไทยอยู่ในปัจจุบันนะครับ คลิปนี้สรรหาไม่รวย nai phon ก็นำแง่มุมอีกด้านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยเพิ่มเติมติชม nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ